ชาวบ้านเครือข่ายเปอร์มาตามัสเตรียมเคลื่อนไหวคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาต่อเนื่องนะคะส่วนในพื้นที่ได้มีการติดป้ายข้อความคัดค้านโครงการดังกล่าวไปทั่วชุมชนค่ะ ป้ายข้อความที่ไม่ต้องการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาและธงสีเขียวสัญลักษณ์คัดค้านถูกติดไปทั่วชุมชนในพื้นที่หมู่ที่ 4 บ้านคลองประดู่ตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะเพื่อยืนยันว่าประชาชนในพื้นที่ไม่ต้องการให้เกิดโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา ขณะที่ชาวบ้านเครือข่ายประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ปกป้องสิทธิชุมชนและสันติภาพเพื่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าเปอร์มาตามัสหารือร่วมกันในการหาแนวทางเคลื่อนไหวแสดงออกถึงการคัดค้านโครงการดังกล่าวหลังจากเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องนานกว่า 1 ปี โดยในช่วงบ่ายวันนี้ทางเครือข่ายเปอร์มาตามัสร่วมกับสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยสหพันธ์นักศึกษานักเรียนและเยาวชนปัตตานีและชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีจะร่วมกันจัดเวทีเสวนาชุมชนสาธารณะในหัวข้อถ่านหินภัยแทรกซ้อนสันติภาพปัตตานีความไม่เป็นธรรมจากอำนาจรัฐและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ที่กระทำต่อชุมชนปัตตานีที่ปนจิฮัดวิทยาอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเพื่อแสดงออกถึงการไม่เห็นด้วยค่ะ